พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัสว่าการเข้าสู่ความจริงนั้น คนเราต้องหันทุกสิ่งไปหาชีวิตจริง หากในการเชื่อในพระเจ้า ผู้คนไม่สามารถมารู้จักตัวเองโดยผ่านทางการเข้าสู่ชีวิตจริงและหากไม่อาจใช้ชีวิตตามสภาวะความเป็นมนุษย์ที่ปกติในชีวิตจริงได้เช่นนั้นแล้วพวกเขาก็จะกลายเป็นความล้มเหลวผู้ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า คือผู้ที่ไม่สามารถเข้าสู่ชีวิตจริงได้ พวกเขาพูดถึงสภาวะความเป็นมนุษย์แต่ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของปีศาจ พวกเขาคือผู้ที่พูดถึงความจริงแต่ใช้ชีวิตตามคำสอนแทน บรรดาผู้ที่ไม่สามารถใช้ชีวิตตามความจริงในชีวิตจริงได้นั้นคือผู้ที่เชื่อในพระเจ้าแต่ถูกพระองค์เกลียดชังและปฏิเสธ เจ้าต้องปฏิบัติการเข้าสู่ของเจ้าในชีวิตจริงของเจ้าต้องรู้ข้อบกพร่องของตัวเองการไม่เชื่อฟังและความไม่รู้เท่าทันของเจ้าเองและรู้จักสภาวะความเป็นมนุษย์ที่ผิดปกติรวมทั้งจุดอ่อนของตัวเจ้าเอง ด้วยวิธีนั้นความรู้ของเจ้าจะถูกรวมเข้าไปในสภาพเงื่อนไขและความยากลำบากจริงๆของเจ้าความรู้เช่นนี้เท่านั้น ที่เป็นจริง และสามารถเปิดโอกาสให้เจ้าจับความเข้าใจสภาพเงื่อนไขของเจ้าเองและสำเร็จการเปลี่ยนสภาพอุปนิสัยได้ ฉันอยากอ่านพระวจนะพระเจ้าอีกตอนหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ยอดเลย ในการเสาะหาการเข้าสู่ชีวิต คนเราต้องตรวจสอบคำพูดความประพฤติความคิดและแนวคิดของเราเองกับทุกเรื่องที่คนเราเผชิญในชีวิตประจำวันและจับความเข้าใจสภาวะของเราเองหลังจากนั้นต้องตรวจดูโดยอิงกับความจริงแสวงหาความจริง และเข้าสู่ความเป็นจริงแห่งความจริงที่คนเราเข้าใจ ช่วงระหว่างการเข้าสู่ความเป็นจริงแห่งความจริงเราต้องจับความเข้าใจสภาวะของเราเองและมาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าให้บ่อยเพื่ออธิษฐานและอ้อนวอนพระองค์ ต้องสามัคคีธรรมกับพี่น้องชายหญิงให้บ่อยด้วยหัวใจที่เปิดกว้างแสวงหาเส้นทางเข้าสู่ความเป็นจริงแห่งความจริง และแสวงหาหลักการทั้งหลายของความจริงท้ายที่สุดคนเราก็จะรู้ว่าอุปนิสัยใดที่คนเราเปิดเผยออกมาในชีวิตประจำวันว่าพระเจ้าทรงชื่นบานกับมันหรือไม่ ว่าเส้นทางที่คนเราปฏิบัติถูกต้องแม่นยำหรือไม่ ว่าเราตรวจดูสภาวะที่พบภายในตัวซึ่งอิงพระวจนะพระเจ้าหรือไม่ว่าตรวจดูสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้องแม่นยำหรือสอดคล้องกับพระวจนะพระเจ้าหรือไม่ว่าคนเราได้สร้างผลสำฤทธิ์อย่างแท้จริงและได้เข้าสู่สภาวะที่สอดคล้องพระวจนะพระเจ้าหรือไม่ เมื่อเจ้าดำรงชีวิตภายในสภาวะเหล่านี้บ่อยๆเช่นนั้นแล้วเจ้า ก็จะค่อยๆมีการจับใจความพื้นฐานต่อความจริงบางอย่างและต่อสภาวะที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงของเจ้า พระวจนะพระเจ้าแสดงให้เราเห็นเส้นทางในการเข้าสู่ชีวิต ที่ตรวจสอบทุกๆความคิดและการกระทำของเราในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง แล้วหลังจากนั้นก็ใช้มันเปรียบเทียบกับการเปิดเผยพระวจนะพระเจ้าสะท้อนให้เห็นอุปนิสัยอันเสื่อมทรามและแสวงหาความจริงเพื่อเปิดเผยมัน
ใช่
นี่คือหนทางเดียวในการรู้จักตัวเราเองและเข้าสู่ความจริงของพระวจนะพระเจ้าฉันอยากแบ่งปันประสบการณ์ของฉันค่ะ
ถูกต้อง เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลย
พี่เฉิน ได้แบ่งปันประสบการณ์ของเขาในการชุมนุมเมื่อ6 เดือนก่อน เมื่อเขาพูดจบฉันคิดว่า เขาออกนอกลู่นอกทางในหน้าที่ขัดต่อหลักปฏิบัติและต้องถูกตัดแต่งและจัดการเขาแค่ควบคุมตัวเองโดยไม่หาข้ออ้าง และเขาก็ดูนบนอบแต่เหตุผลที่เขาออกนอกลู่นอกทางในงานของเขาอุปนิสัยอันเสื่อมทรามใดที่ควบคุมเขาหรืออะไรคือสาเหตุเขาไม่ได้พยายามจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้และไม่แสวงหาความจริงเพื่อแก้ไขมัน ความเชื่อฟังของเขาเป็นแค่การทำตามกฎมิอาจเรียกมันได้ว่าการนบนอบ ฉันนึกสงสัยว่า ฉันควรจะพูดเรื่องข้อบกพร่องนี้กับเขาหรือเปล่า
ใช่
แต่แล้วฉันก็คิดว่า พี่เฉินเป็นผู้เชื่อมานานกว่าฉันความเข้าใจและประสบการณ์ของเขาเหนือกว่าฉันถ้าฉันแนะนำอะไรให้เขาจะไม่เหมือนเด็กที่พูดเกินตัวเหรอจะทำให้ฉันดูเย่อหยิ่งหรือเปล่าฉันไม่พูดอะไรน่าจะดีกว่า เมื่อเขาจบการสามัคคีธรรมของเขาเขาขอให้เราบอกข้อบกพร่องใดๆก็ตามที่เราสังเกตเห็นให้เขาฟัง ฉันอยากชี้ถึงปัญหาของเขา แต่ฉันพูดไม่ออกเลยค่ะ ฉันคิดว่าพี่เฉินแก่กว่าฉันมาก ถ้าฉันพูดว่าเขาไม่ได้นบนอบอย่างแท้จริงแค่ทำตามกฎเฉยๆเขาจะต้องเสียหน้ามากฉันจะเป็นคนที่ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพนั้น ถ้าเขาไม่ยอมรับและบอกว่าฉันเย่อหยิ่งหรือไร้ประสบการณ์เกินไปฉันก็จะอับอายมากฉันไม่ได้รู้จักเขาจริงๆและมันก็ไม่คุ้มที่จะทำให้เขามีความประทับใจแย่ๆฉันลังเลอยู่พักใหญ่ แล้วก็พูดว่า คุณมีประสบการณ์และความเข้าใจที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงมากค่ะ เฮ้ยฉันรู้สึกอึดอัดหลังจากที่พูดไปแบบนั้น ฉันเห็นปัญหาของเขาได้อย่างชัดเจนแต่ไม่พูดออกมาสักคำ ฉันกลับพูดแต่เรื่องดีๆที่ตรงกันข้ามกับมโนธรรมของฉันมันไม่มีความจริงใจหรือความซื่อสัตย์เลย จากนั้นฉันก็คิดถึงการชุมนุมของเราในช่วงนั้นที่ทุกคนแบ่งปันการสามัคคีธรรมกัน เราควรพิจารณาและรู้จักตัวเองในทุกวันเพื่อให้เห็นว่าเราพูดโกหกหรือความจริงที่ถูกเจือจางมากแค่ไหนเราพูดโดยมีแรงจูงใจจากเป้าหมายส่วนตัวไปเท่าไหร่ และสิ่งที่เราพูดหรือทำที่ขัดต่อความจริงมีอะไรบ้าง ฉันตระหนักว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากโกหกพี่เฉินฉันรู้ว่าพระเจ้าทรงเตือนสติเราครั้งแล้วครั้งเล่าให้ซื่อสัตย์ให้เราพูดความจริงพูดไปตามตรงพูดในสิ่งที่เห็นพูดในสิ่งที่เป็น
ใช่
แต่แล้วฉันกลับปฏิบัติตามข้อกำหนดที่พื้นฐานที่สุดไม่ได้ เมื่อถึงจุดนี้ฉันเริ่มไม่สบายใจฉันได้ไปอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเพื่อขอให้พระองค์ทรงนำฉันให้รู้จักตัวเอง จากนั้นฉันก็อ่านพระวจนะนี้ของพระเจ้า พวกเจ้าล้วนมีการศึกษาดีล้วนสนใจต่อการได้รับการถลุงและการเจียมตัวตลอดจนต่อลักษณะที่ใช้พูดจาพวกเจ้ารู้กาลเทศะเรียนรู้ที่จะไม่ทำให้ผู้อื่นเสียศักดิ์ศรีและความนับถือตัวเอง ในคำพูดและการกระทำของเจ้าเหลือที่ให้คนมีอิสระเจ้าทำเต็มที่เพื่อให้ผู้คนสบายใจ เจ้าไม่เปิดโปงรอยแผลเป็นหรือข้อบกพร่องเจ้าจะไม่ทำร้ายหรือทำให้พวกเขาตะกิดตะขวงใจนั่นคือหลักธรรมที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้ปฏิบัติตน แล้วหลักธรรมนี้เป็นประเภทใดหรือเป็นการสมคบคิดปลิ้นปล้อนเจ้าเล่ห์และเคลือบแฝง เบื้องหลังใบหน้ายิ้มแย้มของผู้คนคือสิ่งมากมายที่มุ่งร้ายเคลือบแฝงและน่ารังเกียจ ตัวอย่างเช่นเมื่อกำลังมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เมื่อเห็นว่าผู้นั้นมีสถานะมากพอควรบางคนก็จะเริ่มพูดคุยในหนทางซึ่งลื่นไหลน่าฟังและยกยอเพื่อที่จะทำให้บุคคลอีกคนรู้สึกชูใจ ทว่านั่นเป็นสิ่งที่พวกเขากำลังคิดอยู่จริงๆหรือ แน่นอนที่สุดว่าพวกเขาเก็บงำความตั้งใจและสิ่งจูงใจแอบแฝงทั้งหลายเอาไว้ ผู้คนดังกล่าวมีความมืดในหัวใจและน่ารังเกียจหนทางที่ผู้คนเช่นนั้นปฏิบัติในชีวิตน่าขยักแขยงและน่าเกลียด พระวจนะพระเจ้าเผยสภาวะที่ฉันเป็นอย่างแม่นยำ คำพูดของฉันไม่ได้ใกล้เคียงความซื่อสัตย์แต่มันหลอกลวงอย่างยิ่ง ฉันพูดแบบอ้อมๆเพื่อที่ฉันจะได้ไม่ทำร้ายใครและฉันก็เอาแต่พูดแต่เรื่องดีๆมองจากภายนอกมันดูเหมือนว่าฉันคิดถึงคนอื่น แต่แรงจูงใจที่แท้จริงของฉันคือการทำให้คนอื่นพูดถึงฉันในทางที่ดีและเพื่อปกป้องเกียรติและสถานะของฉัน
ใช่
จากการฟังประสบการณ์ของเขาฉันก็รู้ว่าพี่เฉินยึดติดกฎเกณฑ์มากเกินไปและรู้ว่านี่ไม่ได้ช่วยในการเข้าสู่ชีวิตของเขาเลย แต่ฉันคิดว่าการพูดเรื่องนี้จะทำให้เขาอับอายและมีความประทับใจที่ไม่ดีต่อฉันฉันเลยปิดปากเงียบ แม้แต่ตอนที่เขาขอคำแนะนำจากฉันฉันก็ไม่ได้พูดตรงๆแต่ฉันกลับยกยอและหลอกลวงเขาแทน ฉันนี่เหลี่ยมจัดและหลอกลวงจริงๆพี่เฉินขอให้เราชี้ข้อเสียของเขาเพราะเขาต้องการชดเชยในข้อบกพร่องของเขา นอกจากไม่รับผิดชอบหน้าที่ในการช่วยเหลือเขาแล้วฉันยังชื่นชมเขาแบบหลอกๆและปิดหูปิดตาเขาอีกด้วย ตอนนั้นเองที่ฉันตระหนักว่าฉันดูเป็นคนดีรู้จักกาลเทศะและไม่มีใครขุ่นเคืองฉัน แต่เมื่อเผชิญปัญหาฉันไม่ได้ปฏิบัติความจริงนั่นไม่ใช่การทำตัวเป็นคนดีสักนิดแต่เป็นการทำตัวเหลี่ยมจัดและหลอกลวง ฉันเคยคิดว่าฉันอายุยังน้อยและไร้ประสบการณ์ว่าฉันยังไม่รู้วิถีทางของโลก เมื่อถูกเปิดเผยได้ข้อเท็จจริงเท่านั้นฉันถึงได้รู้ว่าฉันเจ้าเล่ห์มาก และฉันก็เริ่มเกลียดชังตัวเอง ฉันไม่อยากเป็นคนหลอกลวงและไม่ซื่อสัตย์อีก ฉันจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าอยากกลับใจ เพื่อบอกความจริงและเป็นคนซื่อสัตย์อย่างที่พระองค์ทรงกำหนด ฉันตั้งใจจะเขียนปัญหาที่ฉันพบในตัวพี่เฉินและส่งไปให้เขา แต่ระหว่างที่เขียนฉันก็ลังเลอีก ฉันกังวลว่าถ้าฉันใช้คำไม่เหมาะสมเขาอาจจะรับมันได้ไม่ดีนัก แล้วเขาก็จะคิดว่าฉันทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ตอนเขาถามฉันไม่ได้บอกเขา ถ้าฉันพูดตอนนี้เขาจะไม่คิดว่าฉันโวยวายทั้งๆที่ไม่มีเรื่องอะไรเหรอ บางทีครั้งนี้ฉันไม่ควรจะทำอะไรรอพูดคราวหน้าดีกว่า แต่ความคิดนั้นก็ทำให้ฉันไม่สบายใจอีกครั้ง พระเจ้าไม่ได้ทรงเตรียมการเหตุการณ์นี้เพื่อความเข้าใจของฉันเองโดยเฉพาะ ทรงหวังว่าฉันจะยอมรับพระวจนะพระองค์และนำไปปฏิบัติ ถ้าฉันยอมแพ้เฉยๆและปล่อยมันผ่านไป นั่นจะไม่เป็นการโกงพระเจ้าหรอกเหรอ ฉันอธิษฐานต่อพระเจ้าอีกครั้งว่าข้าพระองค์ไม่อยากกังวลเรื่องพี่เฉิน หรือคนอื่นจะคิดยังไงกับข้าพระองค์อีกแล้วทรงช่วยให้ข้าพระองค์ปฏิบัติความจริงด้วยเถิด หลังจากนั้นฉันใคร่ครวญประสบการณ์ของพี่เฉิน ผนวกเข้ากับพระวจนะพระเจ้า ฉันเขียนปัญหาที่ฉันสังเกตเห็นและความเข้าใจของฉัน แล้วส่งไปให้พี่เฉิน ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นมากไม่ได้ปฏิบัติในทางนั้น วันต่อมาฉันได้รับการตอบกลับจากพี่เฉิน เขาบอกว่าเขาตื้นตันใจมากไม่ได้อ่านจดหมายของฉัน และการเขียนปัญหาส่งให้เขามาจากความรักของพระเจ้า เขาตระหนักว่าเขาไม่ได้จดจ่ออยู่กับการค้นหาความจริงเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เมื่อเขาถูกตัดแต่งและจัดการเขาก็แค่คลำทางให้ผ่านไป เขาพร้อมแก้ไขข้อบกพร่องในการรับประสบการณ์สิ่งต่างๆของเขา เมื่ออ่านจดหมายของเขาจบ ฉันก็ตื้นตันใจมาก ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องกังวลมากนัก เรื่องปฏิกิริยากับพี่น้องชายหญิงแค่ต้องมีแรงจูงใจที่ถูกต้องอยู่เบื้องหลังการชี้แจงปัญหา
ใช่
และพวกเขาก็จะยอมรับมัน
ถูกต้องแล้ว
ความกังวลของฉันคือสิ่งที่ฉันจินตนาการ และมันมาจากอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของฉัน
ใช่
ฉันยังเข้าใจได้ว่า ความสัมพันธ์ในคริสตจักรไม่ได้ขึ้นอยู่กับปรัชญาในการใช้ชีวิตหรือกลหลอกลวง แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยการนำพระวจนะพระเจ้าไปปฏิบัติและความซื่อสัตย์ต่อกัน แต่ฉันถูกซาตานทำให้เสื่อมทรามอย่างลึกล้ำ และอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของฉันก็อย่างรากลึกเหลือเกิน เมื่อเกียรติและผลประโยชน์ของฉันถูกสั่นคลอน ฉันก็พบว่ามันยากที่จะปฏิบัติความจริง ไม่นานหลังจากนั้น ฉันพบว่าน้องสาวอายุน้อยคนหนึ่งอ่านนิยายออนไลน์อยู่บ่อยๆ หัวใจของฉันเริ่มเต้นแรง และคิดว่านิยายออนไลน์พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นแค่เรื่องแต่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ถ้าในหัวเธอมีแต่เรื่องพวกนั้น เธอจะไม่อยากอ่านพระวจนะพระเจ้าหรือทำหน้าที่
ถูกต้อง
แล้วเธอก็จะสูญเสียงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ในชีวิต ฉันต้องยกปัญหานี้มาคุยกับเธอใช่
ใช่
แต่ตอนที่ฉันกำลังจะพูด ฉันก็ลังเล เธอจะไม่พอใจและคิดว่าฉันไปยุ่งในเรื่องที่ไม่ควรหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ยอมรับสิ่งที่ฉันพูด การที่ต้องเจอกันทุกวันก็จะเป็นเรื่องกระอักกระอ่วนมาก บางทีฉันควรรายงานเรื่องนี้ต่อหัวหน้าคริสตจักร และให้หัวหน้าสามัคคีธรรมกับเธอ แต่ฉันรู้ว่าการคิดแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ฉันควรสามัคคีธรรมกับเธอเพราะฉันเป็นคนค้นพบเรื่องนี้ฉันไม่ควรปัดภาระนี้ให้คนอื่น
ใช่
หลังจากนั้นฉันคิดจะยกปัญหานี้มาพูดกับเธอหลายครั้ง แต่ทุกครั้งฉันก็ไม่อาจเอ่ยปากออกไปได้ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งหัวหน้าคริสตจักรถามฉันเรื่องสถานะของน้องสาวตอนนั้นเองที่ฉันบอกเรื่องนี้กับหัวหน้า ฉันแปลกใจมากเมื่อหัวหน้าพูดว่าเธอยุ่งเรื่องอื่นอยู่และให้ฉันไปสามัคคีธรรมกับน้องสาว ฉันตระหนักว่าพระเจ้าทรงเตรียมสถานการณ์นี้เพื่อฉันเพื่อดูว่าฉันจะละทิ้งเนื้อหนังและปฏิบัติความจริงได้หรือไม่
ถูกแล้ว
ตอนนั้นฉันคิดว่า ฉันก็รู้สึกไม่สบายใจมาสักพักแล้ว โดยเฉพาะเมื่อฉันเจอน้องสาวฉันก็ถูกหลอกหลอนจากการที่ไม่ได้พูดกับเธอ ฉันไม่ได้แสดงความรักหรือความรับผิดชอบต่อเธอ มโนธรรมของฉันก็กำลังเป็นทุกข์ ฉันรู้ถึงอันตรายของการติดนิยายออนไลน์ดี ซาตานมารร้ายใช้กระแสที่ชั่วร้ายเหล่านี้เพื่อหลอกลวงและทำให้ผู้คนเสื่อมทรามเพื่อควบคุมพวกเขาและทำให้หันหนีจากพระเจ้าพวกเขาจะได้เสื่อมโทรมลงเรื่อยๆและสุดท้ายก็ถูกมันกลืนกิน
ใช่
ฉันไม่ได้คิดแม้แต่นิดเดียวว่าชีวิตของน้องสาวจะเสียหายได้แค่ไหน หรือการที่เธอเสียสมาธิในการทำหน้าที่ของเธอทำอันตรายต่องานของคริสตจักรได้อย่างไร ฉันมัวแต่กลัวว่าจะทำให้เธอไม่พอใจและเอาแต่ระมัดระวังเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของเรา ฉันนี่เห็นแก่ตัวและชั่วร้ายจริงๆจากนั้นฉันก็ได้อ่านพระวจนะนี้ของพระเจ้า ผู้คนมากมายเชื่อว่าการเป็นบุคคลที่ดีอันที่จริงแล้วง่ายดายเพียงพูดจาให้น้อยกว่าทำให้มากกว่ามีหัวใจที่ดีงามไม่มีความตั้งใจร้ายพวกเขาเชื่อว่านี่จะทำให้พวกเขาจำเริญ เชื่อว่าผู้คนจะชอบพอพวกเขา และนั่นดีพอแล้วที่จะเป็นคนเช่นนั้นไปถึงขั้นไม่ต้องการไล่ตามความจริง พวกเขาพอใจแค่ได้เป็นคนดี พวกเขาคิดว่าการไล่ตามความจริงและการรับใช้พระเจ้าซับซ้อนเกินไป ต้องเข้าใจความจริงมากมายพวกเขาคิดว่าใครเล่าที่จะลุล่วงการนั้นได้พวกเขาต้องการใช้เส้นทางที่ง่ายกว่าคือเป็นคนดีและปฏิบัติหน้าที่และคิดว่านั่นเพียงพอแล้วสถานภาพนี้สมเหตุสมผลหรือการเป็นคนดีเรียบง่ายยิ่งนักจริงหรือ เจ้าจะพบคนดีเป็นจำนวนล้นหลามในสังคมที่พูดจากันในลักษณะที่สูงส่งและแม้ภายนอกดูเหมือนพวกเขาไม่ได้ทำชั่วใหญ่หลวงแต่ลึกลงไปพวกเขาเต็มไปด้วยเล่ห์ลวงและปลิ้นปล้อนพวกเขาเห็นว่ากระแสลมพัดไปทางใด มีวาทศิลป์ที่ลื่นไหลและเข้าใจโลกตามที่เรามองเห็นคนดีก็คือคนเท็จคนหน้าซื่อใจคดบุคคลดังกล่าวก็แค่เสแสร้งเป็นคนดี พวกที่ติดหนึบอยู่กับความเครื่องกลางๆส่อแววร้ายที่สุด ไม่ทำให้ผู้ใดขุ่นเคืองพวกเขาเป็นพวกเอาใจทุกคนเอออไปกับสิ่งทั้งหลายไม่มีใครอ่านพวกเขาออกพวกเขาคือซาตานที่มีชีวิต พระวจนะพระเจ้าแทงทะลุหัวใจของฉัน เพราะฉันเห็นว่าฉันคือคนที่เห็นด้วยผู้ที่เลือกทางสายกลางอยู่เสมอ ไม่เคยทำให้ใครไม่พอใจไม่ชี้ถึงปัญหาของใครอย่างที่พระวจนะพระเจ้าเปิดเผย ถ้าฉันเคยพูดอะไรบ้างฉันก็จะพิจารณาว่าฉันคุยกับใครฉันไม่เคยทำลายมิตรภาพของฉันกับใคร หรือยอมให้ใครมาจับผิดฉันได้ ฉันเห็นว่าน้องสาวคนนี้มีปัญหาและฉันก็อยากบอกกับเธอ แต่ทันทีที่คิดว่าเธออาจไม่พอใจฉันก็เลี่ยงที่จะพูดครั้งแล้วครั้งเล่าและส่งเรื่องต่อให้หัวหน้าคริสตจักร ฉันตระหนักว่าฉันคิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้นว่าฉันให้คนอื่นรับงานที่มีความขัดแย้งฉันไม่อยากให้ผลประโยชน์ของฉันถูกทำร้าย ในช่วงที่ผ่านมาฉันประพฤติตัวต่อพี่น้องชายหญิงแบบนั้น บางครั้งไม่เห็นใครอยู่ในสถานะที่เลวร้ายหรือเผยความเสื่อมทรามฉันก็จะหลับตาไม่มองมันไม่พูดถึงหรือสามัคคีธรรมมัน เผินๆแล้ว เหมือนฉันเข้ากับทุกคนได้ดี ดูเหมือนฉันเอาใจใส่จริงๆแต่มันไม่จริงเป็นแค่การแกล้งทำฉันซ่อนคำพูดและความรู้สึกจากใจจริงของฉันไว้และแค่ใส่หน้ากาก ฉันนี่มันเสแสร้งจริงๆฉันหลอกลวงพี่น้องชายหญิงอย่างโจ่งแจ้งแต่ก็ยังอยากให้พวกเขาคิดถึงฉันในทางที่ดีฉันมันคนหน้าไม่อาย ฉันเห็นว่าฉันเป็นคนไร้กาจและหลอกลวงที่ตอบรับทุกอย่างฉันมันจอมปลอม หลังจากนั้นฉันก็ได้อ่านพระวจนะพระเจ้าเพิ่มเติม จนกว่าผู้คนจะได้รับประสบการณ์งานของพระเจ้าและได้รับความจริงแล้วธรรมชาติของซาตานนี้เองที่กำกับและครอบงำผู้คนจากภายใน สิ่งใดที่ธรรมชาตินั้นพ่วงท้ายมาด้วยเป็นพิเศษ ตัวอย่างเช่นเหตุใดพวกเจ้าจึงเห็นแก่ตัวเหตุใดพวกเจ้าจึงปกป้องตำแหน่งของตัวเจ้าเอง เหตุใดพวกเจ้าจึงมีอารมณ์รุนแรงเช่นนั้นเหตุใดพวกเจ้าจึงชื่นชมสิ่งที่ไม่ชอบธรรมเหล่านั้นเหตุใดพวกเจ้าจึงชอบคนชั่วพวกนั้นอะไรคือพื้นฐานของความชื่นชอบต่อสิ่งทั้งหลายดังกล่าว สิ่งเหล่านี้มาจากที่ไหน เหตุใดพวกเจ้าจึงมีความสุขยิ่งนักที่จะยอมรับสิ่งเหล่านี้ ถึงตอนนี้พวกเจ้าล้วนได้เข้าใจว่าเหตุผลของสิ่งเหล่านี้คือพิษซาตานอยู่ภายในตัวเจ้า สิ่งที่พิษของซาตานเป็นนั้น สามารถแสดงออกมาอย่างครบถ้วนด้วยคำพูด ตัวอย่างเช่นหากพวกเจ้าถามคนชั่วว่าเหตุใดจึงทำความชั่วพวกเขาก็จะตอบว่าเพราะมนุษย์ทุกคนทำเพื่อตัวเองส่วนคนรั้งท้ายปล่อยให้มารพาไปวลีเดียวนี้แสดงถึงรากเหง้าที่แท้จริงของปัญหา ตรรกะของซาตานได้กลายมาเป็นชีวิตของผู้คนไปแล้ว พวกเขาอาจทำสิ่งทั้งหลายเพื่อจุดประสงค์นี้นั้นแต่พวกเขาก็แค่ทำเพื่อตัวเองทุกคนคิดว่าในเมื่อมนุษย์ทุกคนทำเพื่อตนเองและมารก็เอาตัวคนรั้งท้ายไปผู้คนก็ควรดำรงชีวิตเพื่อประโยชน์ส่วนตัวทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีเพื่อรับอาหารและเครื่องนุ่งห่มอันวิจิตรมนุษย์ทุกคนทำเพื่อตัวเองส่วนคนรั้งท้ายปล่อยให้มารพาไปนี่คือชีวิตและปรัชญาของมนุษย์และเป็นตัวแทนธรรมชาติของมนุษย์อีกด้วยคำพูดเหล่านี้ของซาตานเป็นพิษของซาตานอย่างแน่แท้เมื่อผู้คนรับมันไว้มันจึงกลายเป็นธรรมชาติของพวกเขา ธรรมชาติของซาตานถูกเปิดโปงผ่านทางคำพูดเหล่านี้ ซึ่งเป็นตัวแทนธรรมชาตินั้น พิษนี้กลายเป็นชีวิตของผู้คน และเป็นรากฐานแห่งการดำรงอยู่ของพวกเขา และมนุษยชาติ ซึ่งถูกทำให้เสื่อมทรามก็ได้ถูกครอบงำโดยพิษนี้เป็นเวลาหลายพันปี พระวจนะเหล่านี้ทำให้ฉันเข้าใจถึงที่มาของการเป็นคนที่ตอบรับทุกอย่าง โดยหลักๆแล้วมันคือปรัชญาของซาตานและพิษที่ฝังลึกอยู่ในตัวฉัน อย่างเช่น ตัวใครตัวมัน ปีศาจรอจัดการคนดังท้าย จงนิ่งเงียบแต่ความผิดของเพื่อนสนิทเพื่อมิตรภาพอันดีงาม พูดสิ่งดีๆ เพราะการพูดตรงๆทำให้คนอื่นหงุดหงิด
ใช่
ที่ผ่านมาฉันเอาแต่คิดถึง เกียรติและสถานะของตัวฉันเอง ฉันอยากให้คนอื่นพูดถึงฉันในทางที่ดี และฉันได้กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเหลี่ยมจัดและหลอกลวง ตั้งแต่เด็กพ่อแม่บอกฉันเสมอว่าให้ฟังมากกว่าพูดและยิ่งพูดน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น พวกเขาบอกฉันไม่ให้ตรงกับคนอื่นมากไปเพราะพวกเขาอาจจะไม่ชอบ ฉันใช้ชีวิตอยู่กับปรัชญาเยี่ยงซาตานพวกนี้ และแทบไม่ได้ซื่อสัตย์กับคนอื่นเลย แม้แต่กับเพื่อนสนิทของฉันเอง ฉันแทบไม่เปิดใจเพื่อชี้ถึงข้อบกพร่องของพวกเขา กลัวจะทำให้พวกเขาไม่พอใจและทำลายภาพลักษณ์ของฉัน ฉันกลับเอออไปตามสิ่งที่พวกเขารู้สึกและประจบประแจงพวกเขา แต่ทั้งหมดคือการโกหกและการเสแสร้ง ฉันตระหนักว่าการใช้ชีวิตโดยปรัชญาเยี่ยงซาตานเหล่านี้ มีแต่จะทำให้ฉันจอมปลอมเจ้าเล่ห์เห็นแก่ตัวและเลวทรามอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันคิดถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว และไม่ได้คิดถึงคนอื่นเลย ฉันไม่ได้จริงใจกับผู้คน ไม่ได้มีความรักให้พวกเขา คนอย่างฉันไม่สามารถช่วยเหลือหรือทำประโยชน์ให้กับใครได้เลยสักทาง ไม่มีค่าพอที่จะมาใกล้ชิด ฉันเห็นว่าปรัชญาเยี่ยงซาตานพวกนี้ช่างไร้สาระจริงๆ และมันไม่ควรเป็นหลักในการปฏิบัติตนเลย ฉันเห็นว่าการใช้ชีวิตโดยปรัชญาเยี่ยงซาตาน มีแต่จะทำให้เราเสื่อมทรามมากขึ้น มีความเป็นมนุษย์น้อยลง ใช่ ทุกครั้งที่ฉันเห็นปัญหาและไม่ได้พูดอะไร ฉันจะรู้สึกผิดในภายหลัง เหมือนในใจมีก้อนหินที่ยกออกไม่ได้ ฉันรู้สึกเหมือนรู้ความจริงแต่นำไปปฏิบัติไม่ได้ ฉันช่างขี้ขลาด ไร้ศักดิ์ศรีและความสมบูรณ์พร้อม ฉันเองก็โตมากแล้ว แต่ยังเป็นคนดีไม่ได้ และไม่รู้ถึงหลักการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ แต่ฉันกลับไล่ตามเส้นทางทางโลกที่ถูกสอนและเผยแพร่โดยซาตาน ชั่วขณะนั้นฉันเกลียดตัวเองจริงๆ ฉันไม่อยากใช้ชีวิตด้วยปรัชญาเยี่ยงซาตานพวกนี้อีกแล้ว ฉันอยากประพฤติตัวให้สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า จากนั้นฉันก็ได้อ่านพระวจนะเหล่านี้ของพระเจ้า การปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของการเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์คืออะไร หัวใจของเจ้าต้องเปิดกว้างต่อพระเจ้า อะไรหรือที่เราหมายถึงเปิดกว้าง คือการให้ทัศนะที่โปร่งใสแก่พระเจ้า เกี่ยวกับทุกสิ่งที่เจ้าคิด สิ่งที่เป็นเจตนาของเจ้า และสิ่งที่ควบคุมเจ้า สิ่งที่เจ้าพูดออกมานั้น เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเจ้า โดยปราศจากความแตกต่าง ไม่ปกปิดสิ่งใด พูดโดยปราศจากด้านมืด ไม่ทำให้ผู้อื่นคาดเดาหรือตั้งคำถาม เจ้าไม่ต้องพูดอ้อมค้อม แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เจ้าแค่พูดสิ่งที่คิด โดยปราศจากความตั้งใจอื่นใด นี่คือความหมายของหัวใจเปิดกว้าง บางครั้งความตรงไปตรงมาของเจ้าอาจทำร้ายผู้อื่น ทำให้พวกเขาไม่พอใจ แต่มีใครหรือที่จะพูดว่าท่านพูดในหนทางที่ซื่อสัตย์นัก และท่านได้ทำร้ายฉัน ฉันไม่อาจยอมรับความซื่อสัตย์ของท่านได้ คงไม่มีใครพูด ต่อให้เจ้าทำร้ายผู้คนในบางครั้งคราว หากเจ้าเปิดกว้างต่อพวกเขาและขออภัย ยอมรับว่าเจ้าพูดโดยปราศจากสติปัญญา และไม่คำนึงถึงความอ่อนแอของพวกเขา พวกเขาก็จะเห็นว่าเจ้าไม่มีเจตนาร้าย ว่าเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์คนหนึ่ง และว่าเจ้าไม่ได้สนใจในวิธีที่เจ้าพูด เจ้าแค่ตรงไปตรงมา ไม่มีใครเลยที่จะถือโทษโกรธเจ้า ส่วนสำคัญที่สุดของการเป็นคนซื่อสัตย์คือหัวใจของเจ้าต้องเปิดกว้างต่อพระเจ้า หลังจากนั้นเจ้าก็สามารถเปิดกว้างต่อผู้คนอื่น ที่จะพูดจาอย่างซื่อสัตย์และถูกต้องพูดความในใจ ที่จะเป็นคนมีศักดิ์ศรีซื่อสัตย์สุจริตและมีบุคลิกภาพ ที่จะไม่คุยโวโอ้อวดหรือพูดเท็จ ใช้คำพูดที่ปลอมแปลงหรือหลอกลวงผู้อื่น ระหว่างใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้า ฉันก็ตื้นตันใจอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าทรงสอนว่าฉันจะต้องประพฤติตัวอย่างไรในการเป็นคนซื่อสัตย์ การพูดและกระทำด้วยความซื่อสัตย์ เปิดหัวใจของฉันต่อพระเจ้าโดยสมบูรณ์ เปิดเผยกับพี่น้องชายหญิง และไม่ยึดติดกับทางใดทางหนึ่ง หรือเล่นเล่ห์กล การใช้ชีวิตแบบนี้ไม่เหน็ดเหนื่อย
ใช่แล้ว
หลังจากนั้น ฉันได้ยกปัญหาของน้องสาวไปพูดกับเธอ และสามัคคีธรรมกับเธอเกี่ยวกับอันตรายของการติดนิยายออนไลน์ แม้ว่าในตอนแรก เธอจะดูไม่ค่อยมีความสุขนัก และมันก็กระอักกระอ่วนนิดหน่อย แต่เมื่อเปิดใจและสามัคคีธรรมกับเธอ เธอก็ตระหนักได้ว่าเธออยู่ในสถานะที่อันตราย เธอบอกว่าเธอจะไม่อ่านนิยายออนไลน์อีกแล้ว และจะใช้ความคิดไปกับหน้าที่ของเธอ
ขอบคุณพระเจ้า
ฉันรู้สึกโล่งอกมากที่ได้ยินเธอพูดแบบนี้ แต่ฉันก็ตำหนิตัวเองด้วย ถ้าฉันพูดเรื่องนี้เร็วกว่านี้ เธออาจจะได้รับการแก้ไขเร็วขึ้นก็ได้ เพราะฉันอยากเป็นคนที่เป็นมิตร ฉันยอมตามใจตัวเองและไม่ปฏิบัติความจริง สิ่งต่างๆก็เลยยืดเยื้อ การเป็นคนที่ตอบรับทุกอย่างอันตรายจริง
จริงๆด้วย
จริงด้วย
ๆ หลังจากนั้นเมื่อฉันสังเกตเห็นปัญหาในหน้าที่ของพี่น้องชายหญิง บางครั้งฉันก็ยังกังวลว่าพวกเขาจะไม่พอใจ แต่เมื่ออธิษฐานต่อพระเจ้าปฏิบัติความจริงอย่างตั้งใจและเป็นคนซื่อสัตย์ ฉันก็ชี้ปัญหาออกมาตามความเป็นจริงได้ในภายหลัง ด้วยการนำของพระวจนะพระเจ้าฉันถึงได้รู้ว่าต้องทำตัวยังไงและปฏิบัติต่อพี่น้องชายหญิงยังไง ฉันเพิ่งเข้าใจว่าพระวจนะพระเจ้ามีค่าแค่ไหนพระวจนะเหล่านั้นเป็นหลักในการปฏิบัติ ไม่ว่าจะในหน้าที่หรือการปฏิบัติของเราก็ต้องมีพระวจนะพระเจ้านำเสมอ หากค้นหาความจริงเมื่อมีปัญหาเราก็จะมีเส้นทางให้เดิน
ใช่แล้วอาเมน
เมื่อคิดย้อนไปฉันเคยเห็นด้วยกับทฤษฎีที่ว่าฉันเป็นคนหลอกลวง แต่ฉันก็ไม่เคยเทียบตัวเองกับพระวจนะพระเจ้าเพื่อตรวจสอบและชำแหละอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของฉัน ฉันแทบไม่ได้ค้นหาเส้นทางในการปฏิบัติในพระวจนะ ดังนั้นอุปนิสัยอันหลอกลวงของฉันจึงไม่ได้เปลี่ยนไปเลย แม้ว่า ฉันเคยได้รับประสบการณ์กับเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต แต่เมื่อฉันจดจ่อกับการตรวจสอบตัวเองและแสวงหาความจริงในพระวจนะพระเจ้าฉันก็ได้เก็บเกี่ยวและได้มีความเข้าใจฉันยังรู้สึกถึงความสงบภายในที่แท้จริง และได้รับเส้นทางเล็กๆในการเข้าสู่ชีวิตด้วย
ใช่
การได้รับความเข้าใจและได้เก็บเกี่ยวพืชผล ล้วนแต่มาจากการนำของพระวจนะพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ยอดมากเลยยอด
สัมพันธ์กับชีวิตจริงจริงๆ